เออทำไมถึงเลือกที่ทำธุรกิจหอยจ๊อครับ
เอาจริงๆเป็นคนชอบกินหอยจ๊ออยู่แล้วด้วยแล้วนครปฐมมันก็ยังไม่มีร้านหอยจ๊อเป็นที่รู้จักมากมายก็เลยมองว่าอันเนี้ยเป็นโอกาสและสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันไปต่อได้คือช่วงโควิดก็ทำขายออนไลน์ก็มองเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยก็เป็นโอกาสในช่วงโควิดก็เลย
อืม อืม อ๋อ อืม
ทำหอยจ๊ออันเนี้ยขึ้นมาตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่เท่าไหร่
อืม
เพราะเปิดรับออเดอร์น้อยมาก ร้อยเส้นสรุปคือหมด หมดแล้วไม่พอด้วยพอเปิดล็อตแรกไปทุกคนก็บอกเปิดอีกเอาอีกขออีกเยอะๆเลย
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้ก็เลยเปิดรอบถัดมาทีนี้เปิดแบบไม่จำกัดแหละใครสั่งออเดอร์เข้ามาก่อนออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์สรุปคือรอบสอง ออเดอร์ปาไปห้าร้อยเส้น
เออ
คือคนที่ซื้อส่วนมากก็คือคือคนรู้จักเรา เออ แล้วคนที่ซื้อไปตอนแรกจากที่เขาซื้อเส้นเดียวสองเส้นก็มาสิบเส้น
เส้นเดียวใช่ไหม อ๋อก็มาสิบเส้น
ห้าเส้นสิบเส้นก็เพิ่มไปเรื่อยๆ
คิดว่าไอเนี่ยมันจะส่งผลให้เรามาเป็นธุรกิจได้ถึงปัจจุบันนี้ไหมคิดว่ามาถูกทางไหม
เอาจริงป่ะ